ครับผมสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง KTW ขอนแก่นนะครับ วันนี้ผมมีไฟสปอตไลท์แล้วก็ไฟฉายมา ให้รับชมกันนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับผมใช้แบตเตอรี่ 18 โวลต์นะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพวกเราด้วยนะครับผม มาดูตัวแรกกันเลยนะครับเป็นไฟฉายนะครับ ตัวนี้เป็น 18 โวลต์นะครับผม เป็นรุ่น DML 812 นะครับเรามาดูว่ามี ใช้งานยังไงบ้างมาดูนะครับผม นี่ครับ นี่นะครับผม สายไฟครับผม ปรับโหมดได้นะครับผม ครับสามารถปรับโหมดได้ปรับแสงได้ เป็น3ระดับนะครับผมมี3แบบ3ระดับ รูปทรงก็สวยงามนะครับ เปลี่ยนโหมดได้นะครับผม1 2 3 3ระดับนะครับ ท่านสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมที่ 043306770 นะครับ แล้วเป็น KTW Line 6000 นะครับ ID Line ของเรานะครับ ตัวต่อไปตัวนี้ก็คือ ไฟสปอตไลท์นะครับผม นี่ครับ makita นะครับ เป็นรุ่น DLML 813 นะครับตัวนี้ก็เป็น แบตเตอรี่ 18 โวลต์เหมือนกันนะครับ นี่ฮะช่องใส่แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ รูปทรงก็สวยงามนะครับ ดูครับเราปรับระดับคอนี้ได้ครับผมยกขึ้นได้ นี่ฮะมี3ระดับนะครับ นั่นนะสูงไหมครับ เปิดไฟดูครับผม นี่นะครับเป็นไฟสปอตไลท์ครับหรือว่าไฟสนามของเราก็ได้นะครับ ปรับโหมดได้นะครับผม3ระดับนะครับสว่างน้อยสว่างมาก ถ้า สำหรับสายแคมปิ้งก็ห้ามพลาดเลยครับจุดนี้ชุดนี้นะครับก็คือตัวไฟสปอตไลท์นะครับผมสะดวกสบายมากเลยครับมีขาตั้งให้ด้วยเป็นสวยงามนะครับ นี่นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมที่ 043306770 นะครับ หรือเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับผมที่ศูนย์ KTW ขอนแก่นนะครับผมเกรียงไทยขอนแก่นนะฮะ ครับสำหรับชุดสปอตไลท์แล้วก็ชุด หลอดไฟนะครับผม ไฟฉายนะฮะ หรือท่านใดสนใจมาดูเครื่องมือไร้สายของเราก็ เข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับผมเรามีให้ทดลองหลายอย่างเลยนะฮะ นี่นะครับ เครื่องมือmakita 40 โวลต์หรือว่า 18 โวลต์ มีหลายอย่างให้ท่านได้ทดลองใช้งานได้นะครับผมเข้ามาได้นะครับผมที่ศูนย์เกียงไทยขอนแก่นนะครับผม KTW ขอนแก่นนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมครับสวัสดีครับ